นี่คือสรุปสั้น 1 นาทีกับกิจกรรมของทีมงานเป๊ปซี่ที่ไปโชว์สร้างความสุขให้กับเด็กโรงเรียนบ้านป่าซางนาเงินอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ที่อยู่บนภูเขาสูงติดชายแดนกับการเดินทางนับ 10 ชั่วโมงจากปราจีนบุรี มุ่งสู่เชียงรายพักแรมด้วยเต็นท์ก่อนขึ้นมอบความสุขที่ได้ทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะรวมถึงมิตรภาพจากอาสาและที่ขาดไม่ได้คือสปอนเซอร์ใจดี ผู้ร่วมสมทบทุนที่ทำให้กิจกรรมในครั้งนี้เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขใครที่อยากชมเนื้อหาแบบเต็มๆดูต่อได้เลยครับ
มันที่มีเสียงก๊อบแก๊บตัวเนี้ยมีกลไกในการแนะนำเลยนะครับ ตัวที่สองคือ สี่ชนิด
วันแรกครับเดินทางจากกรุงเทพมาที่ลำปางใช้เวลาแบบแวะไปด้วยเที่ยวไปด้วยก็เกือบเกือบ10 ชั่วโมง วันนี้ออกจากลำปางไปที่เชียงรายที่แม่สายก็จะใช้เวลาประมาณใน GPS บอกว่า 4 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ แต่ว่าอาจจะแวะด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันครับ เจอกันเชียงราย แหมมันอดถ่ายภาพมาให้ดูไม่ได้จริงๆครับกับไอ้ควันขโมงอย่างเงี้ยวันที่ผมเดินทางคือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งอีกไม่กี่วันก็คือวันที่ 15 กุมภาเขาจะมีการห้ามเผา 76 วันในพื้นที่ของทางภาคเหนือ ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาถึง 30 เมษายน 2567 ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ระดมเผากันก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนจับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางจากลำปางมุ่งสู่พะเยาแล้วก็ไปโผล่ที่เชียงรายนะครับโดยมีจุดมุ่งหมายจะไปทำกิจกรรมอาสานำโชว์ไปแสดงที่โรงเรียนป่าซางนาเงินอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย โดยผมเนี่ยไปเก็บภาพส่วนพี่ PEPSI SHOW เขาก็จะเอาโชว์มายากลขึ้นไปพร้อมกับลูกโป่งไปแจกเด็กๆ ซึ่งผมเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็มาพักลำปาง 1 วัน แล้วก็กำลังจะไปพักที่เชียงรายก่อนจะขึ้นดอยในวันถัดไป โดยที่เชียงรายเนี่ยจะไปกางเต็นท์กันแค่คืนเดียว ส่วนพี่เป๊ปซี่เนี่ยเขามาจากปราจีนบุรีเขาจะยาวมาที่เชียงรายเลย แล้วก็มานอนเต็นท์ ผมก็เลยต้องรีบไปกางเต็นท์ก่อนที่มันจะมืด แล้วผมก็เดินทางมาถึงห้วยไค้แคมปิ้งลานกางเต็นท์บนเนินเขาที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งอยู่ในอำเภอแม่จันนะครับ ใกล้ๆกับทางที่เราจะไปบริจาคของในวันรุ่งขึ้น กว่าจะมาถึงก็6โมงแล้วครับ มีเวลากางเต็นท์แค่แป๊บเดียวฟ้าก็มืดลง ที่เห็นกางอยู่นี่คือเต็นท์ของพี่เป๊ปซี่เขานะ ไม่ใช่เต็นท์ผมต้องกางให้เขาก่อนเพราะเขามาถึงก็ประมาณเที่ยงคืน ก็ต้องรีบนอนแล้วก็ออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นต่อไป แต่ถึงจะนอนแค่คืนเดียวของประดับก็ต้องจัดเต็มเหมือนกัน และแน่นอนครับผมก็ต้องไปกางเต็นท์ผมต่อสำหรับเต็นท์คนเดียวก็จะเล็กๆหน่อยทั้ง2เต็นท์เป็นเต็นท์จาก K2 นะครับคือให้เห็นเลยว่าทั้ง2เต็นท์สามารถกางคนเดียวได้ส่วนกลางก็จะเป็นเต็นท์โดมกางคนเดียวได้เหมือนกันแต่ค่อนข้างลำบากหน่อย ซึ่งคืนนี้ก็เน้นอาหารตามสั่งแล้วก็รอแค่พี่เป๊ปซี่เข้ามาจากนั้นเราก็นอนพักผ่อน
จะตี 3แล้วไม่ได้นอนได้ย้ายเต็นท์สภาพอยากให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็สรุปว่านั่งคุยกันกินข้าวกันกว่าจะนอนก็ประมาณ 2:30 แล้วนอนไปได้สักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันมีเสียงอยู่ใต้เต็นท์ก็เลยมาแหวกดูครับปรากฏว่าเป็นฝูงปลวกเต็มเลยก็ต้องย้ายเต็นท์เพราะไม่งั้นมันเจาะทะลุแน่นอนโชคดีนะที่กางเต็นท์เล็กผมก็เลยย้ายง่ายๆยกไปทั้งเต็นท์เลยครับแล้วก็ที่นี่เขามีแบบเป็นชานยื่นออกไปข้างนอกก็เลยเลือกตรงนี้แทนจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับปลวกที่อยู่ตามดินอีกการย้ายขึ้นมาในที่สูงแบบนี้ก็ต้องขึงเต็นท์ให้ตึงเลยล่ะครับกันลมมันพัดเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีลมมาแรงขนาดไหนกว่าจะได้นอนก็ 4:00 แล้วเราก็ตื่นตั้งแต่เช้ามาดูบรรยากาศครับนี่ถ้าไม่ได้ปลวกเมื่อคืนเราก็ไม่ได้ย้ายมาตรงนี้นะจุดกางเต็นท์ตรงนี้มันเป็นเนินเขาเตี้ยๆเองลงไปประมาณ2กิโลก็เจอกับเซเว่นนะใกล้ตลาดหาของกินง่ายมีห้องน้ำอยู่3ห้องแล้วก็มี1ห้องที่เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเดินทางง่ายบรรยากาศดีมีร้านอาหารอยู่ข้างล่างในส่วนของค่ากางเต็นท์เขาจะนับเป็นหัวหัวละ150 บาทมีไฟฟ้ามีน้ำอุ่นมีกระติกน้ำร้อนอ่ะพาไปชมห้องน้ำซะหน่อยที่บอกว่ามีอยู่3ห้องแล้วก็ห้องนึงนะครับเขาจะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแบบระบบแก๊สก็ร้อนรวดเร็วทันใจนี่ผมก็หนีไปตลาดไปนั่งกินโจ๊กแล้วก็ซื้อไปฝากพี่ๆเขาเพราะว่ามากันดึกแล้วก็ตื่นสายกันมากถึงกับขนาดต้องเลื่อนการเดินทางให้บรรดาน้องๆกลุ่มอาสาได้ทำกิจกรรมกันไปก่อนและแน่นอนครับเจ้าภาระก็มาด้วยกับเจ้าหมาปักที่ชื่อพอใจ หาอะไรเขายังไม่
จองคิวจองคิวจองคิวตั้งเต็นท์ก่อน
ตกลงมาทำอะไร
หาที่
มาทำอะไรมาแคมป์
หาที่ตั้งเต็นท์ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะฮะโรงเรียน
มองไม่เห็น
บ้าอะไรนะบ้านเขายาเนินเยอเงอ
ป่าซางนาเงิน
เออ
โอ้โหขึ้นต้นมาคือ ไม่ถูกสักอย่างเลย
นี่คือเวทีที่เราจะเล่น ใช่ไหมมัวตัวมัน
ใช่ใช่ ไม่นะมันมีข้างบนด้วยอะเวทีกิจกรรมอะ
เล่นตรงไหนอ่ะ
น่าจะเล่นข้างบน
น่าจะเล่นตรงนู้น
ภาระของเราคือมาช้ามาก นะ ดูเขาทาจะเสร็จอยู่แล้วอะ
เหยียบได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ อันนี้คือเขาทาจนจะเสร็จแล้วนะ
ไม่แล้วเราเหยียบแล้วยังไงเรา เด็กนั่งได้แล้วนี่ ก็แสดงมันแห้งแล้ว
มันเหมือนจะสุดแล้วอะแต่ไม่สุด
เหมือนขึ้น เหมือนขึ้นจะสุด แต่ขึ้นอีกไม่ขึ้นอีกแล้ว
แพ้ท้องเหรอ
แต่เวียงแหงนะเวียงแหงก็โหด
โอ้โหโอ้โห โอ้ให้เด็กยก ดูดิ เด็กๆสนุกสนาน ก่อนจะโชว์ในวันพรุ่งนี้
กางเต็นท์ก่อนนะครับ
แล้วยังไง
ให้เป็นกำลังใจ
นั่งอย่างเดียว
โอ้ยเดี๋ยวช่วยเต็มที่เลย
เราต้องนอนที่นี่1คืนครับ และแน่นอนเราก็ต้องใช้เต็นท์เพื่อใช้ในการแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการแสดง ซึ่งทางโรงเรียนเขาก็จัดที่พักให้นะ แต่เราไม่ยอมนอนเราชอบนอนเต็นท์กันดูจากสภาพการเดินทางอย่างต่อเนื่อง คาดว่าเรากรนเสียงดังแน่นอน เหนื่อยปะหาอะไรกิน
เออ ดีดีดีไป หิวแล้วป่ะ
เหนื่อยหิวแล้วดูสภาพเหนื่อยไหมล่ะ เหงื่อเยอะเลย
ไปหาอะไรกินกัน
ถ้าเล่นกันแล้วก็สะดุดล้มอ่ะ
โอ้โห โอ้โหจะชันไปไหน
คอนเทนต์แหละทำเป็นเดินไม่ตรงตัวเอียง
เดินในหมู่บ้านเนี้ยแม่งกล้ามขึ้น เฮียดูทางเลย
ไต่เขาตลอด
ทาง ไม่มีแต่เนินกับเขา กล้ามขึ้น พอดีเลย เรามาตอนเขาจัดเสร็จแล้ว
ไม่ช่วยอะไรเขาเลยสักอย่าง
ไม่ได้ช่วยเลย
รุ่งเช้ามาตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้านี่แหละ คุณครูเข้ามาทักทายอรุณสวัสดิ์ก่อนเลย แต่ไม่มีใครตอบสักคน คือไม่ใช่ไม่ตื่นนะ แต่เขียนหน้าทาปากอยู่ในเต็นท์กัน แล้วก็จะไม่สามารถนั่งคุยกับใครได้เลย ถ้าไม่งั้นการตอบรับอาจจะเป็นการชวนคุยยาวๆ เพราะเราใช้การแต่งตัวกว่า1ชั่วโมง ซึ่งขณะแต่งตัวอยู่นี่กิจกรรมด้านบนก็เริ่มไปเรื่อยๆตามตารางเวลา
มหานคร และก็อยู่ อีกหลายพื้นที่ ที่เห็น ความตั้งใจว่าโรงเรียนของเราเนี่ยอยากจะได้สนามกีฬาสวยๆใหม่ๆ วันนี้ นักเรียนเห็นหรือยังว่าเรามีสนามกีฬาที่สวยนั่งเล่นสามารถเล่นได้นอนเล่นก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญคุณครูหวังว่า พวกเรา จะใช้สนามนี้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด เล่นกีฬา เนาะเรามาเล่นกีฬากันนะคะ อยากเล่นไหมคะ วันนี้ผอ.ก็ขอขอบคุณนะคะในนามของโรงเรียนนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทีมอาสาทุกท่านนะคะ ที่ทั้งสวยทั้งหล่อและใจดี รวมถึงพี่ๆที่ร่วมบริจาคนะคะที่ผ่านทางพี่จิตอาสาทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
ก็หลังจากที่ผอ.ได้กล่าวเปิดแล้วก็ขอบคุณผู้บริจาคทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีการแสดงของน้องๆโรงเรียนบ้านป่าซางนาเงินนะครับ เป็นการแสดงต้อนรับพี่ๆจิตอาสาทั้งหมดที่มาร่วมเป็นสะพานส่งมอบน้ำใจและร่วมปรับปรุงสนามกีฬาให้กับเด็กๆ แน่นอนครับจะขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมบริจาคแล้วก็ส่งมอบสิ่งของต่างๆ มาที่โรงเรียนนะครับ และก็ถึงภารกิจของ Pepsi Show นะครับที่เดินทางมาประมาณ 15 ชั่วโมง เพื่อจะมาโชว์เพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้น เพื่อสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มของเด็กๆ ผ่านการแสดงของ Pepsi Show ที่เราตั้งใจจะไปมอบให้ โดยจะคัดเลือกโรงเรียนที่เราจะขึ้นไปมอบความสุขแบบนี้ปีละ1ครั้งเท่านั้น
เดี๋ยวพี่เป๊ปซี่จะทำการเป่าขลุ่ย ฝาจะเปิดเองอัตโนมัติ งูก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่บนหัว แล้วก็เต้นให้ดู
ขอไหว้ครูก่อน จับเอ้ย จับไว้ ยืนด้วยกันดิยืนด้วยกัน เอาไม้มาจ่อตรงนี้ ถือสองมือถือสองมืออ่ะจ่อไว้ เขาบ่นอะไรงงแงงงแง พร้อมนะ ไม่เห็นหน้ามาตรงนี้ได้ไหมไม่เห็นหน้า โอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ยืนยืนยืน ยืนขึ้นนี่แหละ เอาเสียงคุยด้วยเหรอได้มาเร็วดังๆดังๆมาเร็ว ไม่มีคีย์อื่นเลย เออ มันไม่ขยับอ่ะ ช่วยตีหน่อยตีหน่อย ตีให้มันขยับ เฮ้ย ตีหน่อยเร็ว เรียกเรียกเรียก โอ้โห ใครจะตื่นวะเนี่ย ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะ นี่ ทีมงานไปล็อกเอาไว้ลูก นี่ไง ว่าแล้วทำไมไม่
และนี่แหละครับคือโชว์มายากลที่เราตั้งใจมาเล่นให้น้องๆดู ซึ่งใช้ระยะเวลาในการโชว์ประมาณ 40 นาที แต่การเดินทางมาตีไปซะว่า 1 วันเลย เพราะว่าต้องมานอนพักด้วย แต่มันก็คือความสุขเล็กๆที่เราทำกันในทุกปี
สนุกมากๆครับ เพราะว่าพวกเด็กๆน่ารักมากๆเลยครับ ทำให้ผมรู้สึกประทับใจ สำหรับปีหน้านะครับ ที่ไหนอยากจะให้ผมไปร่วมสนุก ไปเล่นให้กับเด็กๆดูนะครับ จองมาเลยนะ ใครจองก่อนเดี๋ยวผมเลือกว่าผมจะไปที่ไหน โอเค ทุกๆเดือนกุมภานะ
เดือนกุมภา
ที่เราจะ ไปแบบเนี้ยทุกปีปีละ1 ครั้งเท่านั้น ส่งชื่อมาส่งรายละเอียดมาทางเพจได้เลยนะครับ
มีจำกัดระยะทางไหม
ไม่จำกัดครับไปได้ทั่วประเทศทั่วโลก
ทั่วโลกเนี่ยค่าใช้จ่าย
เออ
เขาให้ไปเล่นที่อเมริกาไง
ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าตั๋วเครื่องบิน
เดี๋ยวผมจะ ว่ายน้ำข้ามไป ทั่วประเทศไทย
ก็ ที่นี่มาก็ออกค่าใช้จ่ายเองหมดนะมันไม่ได้
ออกเองหมดทุกอย่างครับ ทั่วประเทศไทยนะไม่ต้องห่วงว่าระยะทางจะไกลแค่ไหน แต่ก็บางสถานที่ถ้าเกิดรถอย่างรถเก๋งขึ้นไม่ได้ ก็อาจจะต้องรบกวนขอเป็นแบบมีรถกระบะพาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะไปทุกปีนะ ทุกวันทุกๆเดือนกุมภาเลือกวันมาว่าเป็นวันไหนแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกสถานที่ นะ
ก็คือถ้าไม่ติดปฏิวัติไม่ติดปิดประเทศไม่
เฮ้ย
ก็ถ้าไม่ติดตรงนั้นไงก็คือไปได้ก็เหมือนโควิดอะโควิดเราก็ไม่ได้ไปกัน
เออ ใช่ก็คือ
เราเว้นมาก็คือ4 ปีเพิ่งจะมา
ทุกๆ
ครั้งเนี้ย
ปกติแล้ว Pepsi Show ทุกๆปี ก็จะทำอย่างนี้มาตลอด เมื่อก่อนนี้อาจจะอยู่แค่ในกรุงเทพ อยู่ในปริมณฑลใกล้ๆ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ เราเด็กๆนะสมัยก่อนอ่ะแล้วก็ปีละครั้งเหมือนกันพอเราโตขึ้นมาเราก็สามารถไปได้ไกลขึ้น ก็สามารถ ไปได้นะ จะมีพี่เป๊ปซี่เล่นมายากลแล้วก็มีพี่จิ๊บนี่บิดลูกโป่งให้ แล้วก็จะมีพี่แบงค์เล่นขายาว
พี่แบงค์ เดินขายาว
ไม่เล่นได้ไหมอะขอถ่ายรูป
เออนั่นแหละ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าพี่แบงค์เขาอยากทำอะไร
เป็นทีมงาน support เป็นทีมงาน support
พี่แบงค์ก็จะทำอะไรก็รอดู
แล้วแต่อารมณ์พี่แบงค์เขา
มีอะไรก็ติดต่อพี่แบงค์ไปเลยนะ
เออ
อ้าว <laughs> ตอนแรกบอกว่าของเป๊ปซี่
แบบพี่แบงค์ดูแลอยู่พี่แบงค์ดูแลอยู่
นั่นแหละ ติดต่อพี่แบงค์ไป
เออ
โอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลงดอยแล้วก็ ไปกรุงเทพกันต่อ
ฮะ ทำอะไรอะ
ยังนะ <laughs> อยู่เราก็จะอยู่ที่ดอยนี่แหละ
ไปทำอะไรอะ
เราขับมาแค่เท่าไหร่เอง13 ชั่วโมง
เออ
เอิม
พักคืนนึงขึ้นมา
ขออยู่ดอยอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเด็กก็ทำกิจกรรมจบแล้วเนี่ยก็จะเดินลงมาทางนี้
พอไหมเนี่ยเราเอารถอีกคันนึงมั้งเนี่ย
ก็จะแจก เด็กเดี๋ยวประมาณ 1,200 คนก็เท่านี้พอแล้ว เดี๋ยวให้เด็กตีกันนะ
ได้ข่าวว่าโรงเรียนขอแค่100 กว่าคนยังไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าไม่พอน้องๆก็ตีกันเอานะครับ
อ๋อ
พอใช่ไหม
ต้องพอนี่ เขาตั้งใจแล้วต้องพอ
ต้องพออะไรบิดตัวยากอยู่เลย
อ้าวก็น้องๆจะได้แบบว่าเอ้ยประทับใจเว้ย
ประทับใจ2คนและอีกประมาณ800คนก็คือไม่ได้
<laughs> หนูอยากได้อย่างนี้อ่ะ
ก็อยาก
ตลกอ่ะ
สร้างมาตรฐานให้เด็กตีกันอีกแล้วอ่ะ
ให้น้องแบบว่า
คิดอะไรแบบงงๆ
ชอบสร้างมาตรฐานแบบตัวเลือกให้เด็ก ตีกัน
เด็กก็จะอยากได้ตัวใหญ่ๆเสร็จแล้วก็ยังไง
ไม่ได้ตัวใหญ่แค่ทำแบบน่ารักน่ารัก
อืม
เนี่ย
แล้วแต่ นะอย่าลืม นะครับ ใครที่ คิดถึง การแต่งรถ แล้วก็ติดฟิล์มแล้วก็เปลี่ยนซีนอนเปลี่ยนไฟนะอย่าลืมนะครับ MNS ลาดพร้าววังหิน ไปอุดหนุนกันได้ <laughs> สปอนเซอร์ใจดี
ที่นี่ให้บริการดี
ไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะ สปอนเซอร์ให้กับเด็กๆซื้อรองเท้าซื้ออะไรให้เด็กในงวดนี้
เหมือนมีอะไรในใจอ่ะ
ของเรามาเอง
อ๋อ คือเขาไม่ยอมสปอนเซอร์ให้อย่างนี้หรือเปล่า
ไม่
เอ้ยเขา
อืม
แค่นี้เขาให้เรามาอย่างนี้ก็โอเคแล้ว
โอเค แหมชุ่มเลย
<laughs>
เลียแผลบๆเลย
แล้วก็ฝากบอก MMS นะ ปีหน้าเดือนกุมภานะ ปีหน้านะมีเวลา1 ปีนะ เตรียม งบสปอนเซอร์มา ให้กับน้องๆด้วยนะ บอกแล้วนะบอกล่วงหน้า1 ปีเลยนะ
ก็อย่างที่พูดมาแหละครับ งานนี้ต้องขอบคุณ MNS ประดับยนต์ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนรองเท้าหลายคู่เลย มูลค่า 12,000 บาท ให้กับเด็กๆสำหรับกิจกรรมอาสาในปี 2567 ก็จบลงแล้ว ก็ไปเจอกันใหม่ในปี 2568 นะครับ จะเป็นที่ไหน รอติดตามปีหน้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ ข้าวเช้า
ข้าวเช้า ตอนกี่โมง
12:41
อ๋อ พอดีแหละพอดีทำอะไรนะ IF IMF
อิฟ
ทำ IF ข้าวมันไก่น่ากินนะ อันนี้พวกหนูเป็นคนทำใช่ไหมคะ อ๋อ
พวกพี่อาสาแหละค่ะ แล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตในการไต่เขาเหมือนเดิม <laughs> ดูสภาพค่อยๆสโลว์ลง เดินต่อแตะต่อแตะ
มึงว่าจะมีแบบเด็กพลาดกิ้งมั้งไหมอ่ะ ก็ต้องมีอ่ะ
เด็กพลาดเปล่าไม่รู้แต่เราอะอย่าพลาด